สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้นะครับพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับในอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองในส่วนนี้นะครับรถนะครับที่ส่งมอบให้กับลูกค้าวันนี้จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งวันนี้แต่งซิ่งกันแบบครบๆเลยนะครับเดี๋ยวพามาชมในความสวยงามและการจัดส่งที่พร้อมนะครับส่งมอบให้กับลูกค้ารถใหม่ป้ายแดงของเรานั่นเองนะครับในส่วนของตัวรุ่นแคป S นะครับเดี๋ยวพามาชมในส่วนของทางด้านข้าง ในการจัดส่งของคันนี้นะครับจะโดดเด่นนะครับกว่ารุ่นอื่นนะครับกว่าคันอื่นก็คือในส่วนของการโหลดนะฮะโหลดหน้า 2 หลัง 4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนี่เลยนะครับข้างหลังก็จะเตี้ยๆแบบนี้นะครับทางด้านหน้าก็อยู่ที่ 2 นิ้วนะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวแม็กนะครับ แม็กตัวนี้นะครับที่ลูกค้าจัดนะครับในส่วนของตัวแม็กเวลนะครับพร้อมในส่วนของครอบเบรกสีม่วงครอบดุมสีน้ำเงินน็อตล้อนะครับสีน้ำเงิน มาพร้อมกับยาง 245 นะครับขนาดแม็กกว้าง 9.5 มาทางดูทางด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็โหลดนะครับในสไตล์ วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นก็คือโหลด 4 นิ้ว 4 นิ้วก็จะเหลือในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยประมาณนัก 3 นิ้วกว่าๆนะแล้วก็ขนาดในส่วนของยางทางหลังเนี่ยก็คือ 275 275 แล้วก็ขนาดแม็กเนี่ย 10.5 มาดูทางด้านท้ายนะครับจะออกเตี้ยๆหน่อยนะทางด้านท้าย วันนี้ลูกค้าไม่เอากระบะไลเนอร์นะครับนี่ครับสายซิ่งตัวจริงนี่เลยนะครับ ทางด้านท้ายของเรามาพร้อมในส่วนของตัวโปรแม็กนะครับแล้วก็มีท่อซิ่งนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับนี่ครับ ท่อซิ่ง ปลายไดนะครับปลายไดออกท้ายนะ ยิงตรงเลยนะตัวนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเสียงเร้าใจแน่นอนเนาะในตัวนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับในส่วนของคันนี้นะลูกค้านะครับ ใช้เงินเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของท่อซิ่งนะครับเราก็ตีเทิร์นของเก่าได้เลยนะครับไม่ต้องเพิ่มตังค์ เห็นไหมครับความสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับนี่ครับบริการกันถึงบ้านเลยเดี๋ยวก็นำรถคันนี้นะครับไปส่งให้ลูกค้าถึงมือถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ